สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะวันนี้เรามาดูเกี่ยวกับมาตรการการพักชำระหนี้ของธนาคารกรุงศรีกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการพักชำระหนี้และสินเชื่อดีๆจากช่องของเราได้ทุกวันนะคะวันนี้มาดูกันรายงานล่าสุดวันที่ 8 มกราคม ปี 2564 กรุงศรีคอนซูเมอร์ออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลโดยปรับลดผ่อนจ่ายขั้นต่ำปรับลดดอกเบี้ยปรับลดค่างวดยืดหนี้สูง 99 เดือนโดยสามารถสมัครผ่านแอป UCHOOSE ถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2564โดยทางด้านนางสาวนยานีเผือกขำประธานกรรมการกรุงศรีคอนซูเมอร์ในเครือธนาคารกรุงศรีอยุธยาได้เปิดเผยว่ากรุงศรีได้ปรับเพิ่มมาตรการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับลูกค้าโดยนอกจากการให้ความช่วยเหลือแก่ลูกค้าในวงกว้างโดยการลดยอดชำระขั้นต่ำต่อเดือนเหลือ 5% สำหรับบัตรเครดิตและ 3% สำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลแล้วสำหรับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบทางตรงเช่นพนักงานลูกจ้างหรือเจ้าของกิจการที่อยู่ในธุรกิจที่ไม่สามารถเปิดให้บริการได้ตามประกาศของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รวมถึงลูกค้าที่ได้รับผลกระทบทางอ้อมบริษัทยังได้ขยายเวลาสมัครร่วมมาตรการช่วยเหลือสำหรับลูกค้าที่มีสถานะบัญชีปกติด้วยการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเป็นกรณีพิเศษสำหรับบัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคลพร้อมขยายระยะเวลาผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 99 เดือนโดยลูกค้าจะต้องลงทะเบียนเพื่อขอรับพิจารณาความช่วยเหลือดังกล่าวผ่านแอปพลิเคชัน UCHOOSE ซึ่งจะได้รับการพิจารณาเป็นรายกรณีซึ่งสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2564 และนอกจากนี้บริษัทยังได้เพิ่มมาตรการช่วยเหลือสำหรับลูกค้าที่มียอดค้างชำระด้วยการปรับลดยอดในการผ่อนชำระรายเดือนโดยขยายเวลาในการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 99 เดือนสำหรับบัตรเครดิตและสำหรับสินเชื่อส่วนบุคคลอีกด้วยโดยลูกค้าสามารถแจ้งความจำนงมายังบริษัทและจะได้รับการพิจารณาเป็นรายกรณีเพื่อหาวิธีช่วยแบ่งเบาภาระทางการเงินของลูกค้าร่วมกันให้ทุกคนสามารถก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันโดยมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ของกรุงศรีคอนซูเมอร์สมีรายละเอียดดังนี้มาตรการที่ 1 ก็คือมาตรการช่วยเหลือสำหรับลูกค้าทุกรายจะเป็นการลดยอดชำระขั้นต่ำต่อเดือนสำหรับผลิตภัณฑ์บัตรเครดิตจากเดิม 10% เหลือ 5% ตามรอบบัญชีถึง 31 ธันวาคม ปี 2564 สำหรับลูกค้าทุกรายโดยมิต้องติดต่อแจ้งความจำนงและผลิตภัณฑ์สินเชื่อส่วนบุคคลจากเดิม 5% เหลือ 3% ตามรอบบัญชีถึง 31 ธันวาคม ปี 2564 สำหรับลูกค้าทุกรายโดยมิต้องติดต่อแจ้งความจำนง ส่วนมาตรการที่ 2 เป็นมาตรการช่วยเหลือสำหรับลูกค้าที่มีสถานะบัญชีปกติ โดยปรับลดดอกเบี้ยเป็นกรณีพิเศษ และขยายเวลาผ่อนชำระนานสูงสุด 99 เดือนสำหรับลูกค้าที่มีสถานะบัญชีปกติในกลุ่มธุรกิจที่ได้รับผลกระทบ โดยลูกค้าต้องลงทะเบียนแจ้งความจำนง และจะได้รับการพิจารณาเป็นรายกรณี สำหรับผลิตภัณฑ์บัตรเครดิตและผลิตภัณฑ์สินเชื่อส่วนบุคคล รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ และลดภาระการชำระคืน ด้วยการขยายระยะเวลาผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 99 เดือน ทั้งนี้ลูกค้าสามารถลงทะเบียนรับพิจารณาความช่วยเหลือดังกล่าว ผ่านแอปพลิเคชัน UCHOOSE ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 2564และถัดมามาตรการที่ 3 เป็นมาตรการช่วยเหลือสำหรับลูกค้าที่มียอดค้างชำระ ปรับลดยอดผ่อนชำระรายเดือน ด้วยการขยายระยะเวลาในการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 99 เดือน เป็นการปรับโครงสร้างหนี้ พร้อมอัตราดอกเบี้ยพิเศษสำหรับผลิตภัณฑ์บัตรเครดิต และผลิตภัณฑ์สินเชื่อส่วนบุคคล โดยลูกค้าสามารถแจ้งความจำนง หรือติดต่อมายังบริษัท และจะได้รับการพิจารณาเป็นรายกรณี ทั้งนี้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายละเอียดรวมทั้งข้อกำหนดและเงื่อนไขในการเข้าร่วมโครงการตามมาตรการความช่วยเหลือดังกล่าว สามารถติดตามได้จากเว็บไซต์ หรือติดต่อศูนย์บริการข้อมูลทางโทรศัพท์ ดังรายละเอียดดังต่อไปนี้สำหรับศูนย์บริการสมาชิกบัตรเครดิตกรุงศรีอยุธยา ติดต่อที่เบอร์ 02 646 3555 หรือ www.krungsricard.com และ Facebook กรุงศรีการ์ดสำหรับศูนย์บริการสมาชิกบัตรเครดิต Central The One ที่เบอร์ 02 627 8111 หรือ www.centraltheonecard.com หรือ Facebook Central The One Credit Card และศูนย์บริการสมาชิกบัตรกรุงศรี First Choice ที่เบอร์โทร 02 345 6789 หรือเว็บไซต์ www.firstchoice.co.th หรือ Facebook กรุงศรี .first.choice และสุดท้ายคือศูนย์บริการสมาชิกบัตรเครดิต Tesco Lotus Visa เบอร์ call center 1712 เว็บไซต์ www.tescolotusmoney.com และ Facebook Tesco Lotus Money สำหรับวันนี้ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการช่วยเหลือมาตรการการพักชำระหนี้ของกรุงศรีคอนซูเมอร์สไม่ว่าลูกค้าจะถือบัตรเครดิตหรือสินเชื่อส่วนบุคคลในเครือของธนาคารกรุงศรีสามารถติดต่อได้และเข้าร่วมทั้ง 3 มาตรการดังที่กล่าวไว้แล้วนี้เลยนะคะท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ช่องเงินกู้สินเชื่อเพื่อติดตามข่าวสารดีๆเกี่ยวกับมาตรการการพักชำระหนี้ข่าวสารทางด้านการเงินที่สำคัญและสินเชื่อที่น่าสนใจได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ ซึ่งสำหรับตอนนี้ในส่วนของมาตรการการพักชำระหนี้สำหรับลูกค้าที่ประสบปัญหาในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ระลอกใหม่นะคะ ขณะนี้ออกมาแล้วมี 2 ธนาคาร 1 ก็คือธนาคารออมสิน และ 2 ก็คือธนาคารกรุงศรีในส่วนของกรุงศรีคอนซูเมอร์สนะคะสำหรับธนาคารออมสินนะคะ สามารถเข้าไปลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการการพักชำระหนี้ได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสินที่ www.gsb.or.th และในส่วนของกรุงศรีคอนซูเมอร์สจะแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆตามรายละเอียดที่ได้แจ้งเอาไว้แล้วนะคะ และล่าสุดนะคะนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการโทรศัพท์หารือกับนายเศรษฐพุทธ สุทธิวานฤทธิพุทธผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยถึงมาตรการทางการเงินในการดูแลลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดในรอบใหม่ว่าจะมีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้อย่างไรบ้างโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายย่อยและภาคครัวเรือนจะใช้วิธีการให้พักหนี้ตามจังหวัดที่มีการออกคำสั่งล็อกดาวน์หรือไม่อย่างไรเนื่องจากกังวลผลกระทบต่อกลุ่มผู้ประกอบการ SME ที่ยังไม่สามารถกลับมาประกอบธุรกิจได้และนอกจากนี้ที่ผ่านมากระทรวงการคลังอยู่ระหว่างดำเนินการยกร่างพรบเพื่อแก้ไขพรก.การให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบวิสาหกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 พ.ศ. 2563 หรือพรก.ซอฟท์โลนเนื่องจากเงื่อนไขเดิมนั้นมีหลายประเด็นที่ทำให้ไม่สามารถปล่อยสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการได้ตามที่ควรจะเป็นซึ่งจากสถานการณ์ระบาดในรอบใหม่ก็อาจทำให้การดำเนินการแก้พรก.ซอฟท์โลนเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วซึ่งอย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะควบคุมสถานการณ์ได้เมื่อไหร่ทำให้ภาครัฐต้องมีการทบทวนกลไกที่มีอยู่ในมือว่าเพียงพอหรือไม่และจะต้องพิจารณาหากลไกใหม่ๆเข้ามาสนับสนุนหรือไม่เพราะฉะนั้นในส่วนของมาตรการการพักชำระหนี้ของธนาคารต่างๆเราจะต้องติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ